สุดช็อกสาวไทยทำได้เก็บเพิ่ม หนึ่ง คะแนน ลูกยางสาวไทย ยู สิบเก้า เข้ารอบ สิบหก ทีม สาวไทย ยู สิบเก้า พ่ายโครเอเชียเจ้าภาพ สองต่อ สาม ได้ หนึ่ง คะแนนเพิ่ม พลิกเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกลูกยางชิงแชมป์โลก นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ชุดอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี โชว์ฟอร์มร้อนแรง สู้กับโครเอเชียเจ้าภาพได้อย่างสนุก ก่อนพ่ายเจ้าถิ่นสูสี สองต่อ สาม เซต ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า สิบเก้าต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ แปดต่อ สิบห้า ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลกรอบแรก นัดสุดท้ายสาย เอ ณ เมืองโอซิเยก ประเทศโครเอเชีย เมื่อช่วงดึกคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนแข่งเกมนี้สาวไทยมี สาม คะแนนจากชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด เท่ากับแคนาดา จากผลพ่าย สองต่อ สาม ในนัดนี้ทำให้สาวไทยได้คะแนนเพิ่ม หนึ่ง คะแนน จบรอบแรกแข่ง ห้า นัดมี สี่ คะแนน ส่วนแคนาดาแข่งขันสุดท้ายพ่ายเยอรมัน หนึ่งต่อ สาม ตกรอบไป ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้ไทยคือณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ทำไป สิบหก คะแนน ในขณะที่วิสรุตาเสงนา สิบเอ็ด ณัฐริกาวสาร สิบ คะแนน จากหนึ่งแต้มสำคัญจากความพ่ายแพ้ สองต่อ สาม ทำให้นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เข้าไปพบโปแลนด์ หนึ่ง ซี ในรอบ สิบหก ในวันอังคารที่ แปด กรกฎาคมนี้ แล้วทุกคนคิดว่าอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ